ไก่มันก็สิมีไก่ตัวผุนเต็มอยู่
ปืด
พูน พูนเห็นบ่
ปืด
อืม
เฮเฮ
อืม
ปืด
เอากินพากันกินเร็วๆ
หนังไก่ชัด
ปืด เฮ
เขาหมกไก่ว่ามีไก่เลย พอมันเป็นหยังบ่คือไก่เถื่อ ไก่บ่คือเคยมากด
ๆว้าวไก่เหรอ
มามามา บ๊ายบาย เนี่ย โอ้ แล้วก็เห็นตัวลม น้ำจิ้ม
ไปกินที่ละแพม
บ่บ่อยาก
เป็นหยัง
กินอิ่ม
เอาเข้ามาสั่น
ถ้ามึงได้ว่าข้าน่าจะสิไปกับไอ้อีก
บ่ต้องไปดอกมันรถมันหลาย ให้อยู่ไปอีกไปสองคนก็พอเอาน้ำจิ้มใส่ทีละน้ำจิ้มด้วย ออกแพมสิเอามันกล้วยนอน
มันบ่ทันนอนอยู่มันไปมันไปกินข้าวกับอีกอยู่
บ่ กินนี่ล่ะ กินดูแท้ อันนี้อาบน้ำอยู่เลยนี่
เพชรแห้งบ่ มีเลยกล้วยกัน กล้วยจับ เดี๋ยว เผ็ดไหมน้อง เผ็ดมากเผ็ดมากมาก
บ่ได้เพจเขาอยู่เนาะ
บอกบอกกัน
กินแบบเบาๆเขาสิเขาสิหูอยู่บอกว่ามันแซ่บบ่แซ่บ นั่นบอกกันนี่ประจำเลยได้กัน เก็บคืน
มันใส่ที่เจ็บพื้นได้แม่ ถือแค่มึงถือแค่ ถือแค่ ถือแค่ มันใส่ที่เจ็บ
ไปแม่แพม เอาไปล้างเลย
เกิดสิว่าย่ำหัวหัวแตก
กูสิกันเรื่องหนึ่งเป็น
แซ่บปรับรับเลมอน เลมอนบ่ เลมอนบ่
อยู่ไหน อยู่ไหน
แซ่บ